สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะจูเองค่ะจากเพจจูดี้ที่ดินดีๆสวยๆนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะจูมีโปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะคะ ที่จะมานำเสนอคุณลูกค้านะคะ เราซื้อที่ดินนะคะ เราสามารถได้ iPhone เป็นของแถมด้วยนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆค่ะ จองทำสัญญาด้วยเงิน 10% เท่านั้นค่ะ ท่านก็สามารถได้รับ iPhone 13 Pro Max 1 เครื่องไปครองกันเลยนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะคะ ส่วนที่ดินของเรานะคะ มีให้ท่านเลือกถึง 40 แปลงเลยค่ะ เริ่มต้นราคานะคะ ตารางวาละ 2,500 บาทต่อตารางวาเท่านั้นค่ะ จนไปถึงตารางวาละ 22,000 นะคะ เป็นที่ดินในสนามกอล์ฟนะคะ อันนี้เป็นสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะ อันนี้ 4 แปลงติดกันนะคะ ด้านหลังจะติดกรีนกอล์ฟนะคะ ทุกแปลงจะติด lake นะคะ ในสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะ มีให้ท่านเลือกหลายแปลงนะคะ ขนาดเนื้อที่ก็ประมาณ 1 ไร่เศษๆนะคะ ในสนามกอล์ฟราคาเริ่มต้นก็ 11,000 บาทต่อตารางวาค่ะ อันนี้ SP1 ค่ะ SP3 2 ไร่กว่านะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอรายละเอียดที่จู้ได้เลยค่ะ อันนี้ K1 K2 ด้านหลังติดคลองธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็เนื้อที่ 1 ไร่ค่ะ ใกล้เทคนิคธัญบุรีนะคะ สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับก็มีนะคะ อันนี้บ้านสวนคลอง 14 ค่ะ ติดต่อจูได้เลยค่ะ 0865082323 จูดี้ยินดีดูแลค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ